ขนส่งเชียงใหม่เปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถหมวดอักษรงอย เงินทองมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืนเพียงครึ่งเช้าทำมูลค่าเกินห้าล้านบาท และการประมูลยังคงเพิ่มมูลค่าอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้รายได้จากการประมูลป้ายทะเบียนจะถูกนำเข้ากองทุนณที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมดีเอ็มเพรส จังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน รถเก๋งครั้งที่ สามสิบหก หมวดอักษรงอย เงินทองมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืนโดยมีนายมานพพุทธวงศ์ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดงาน โดยในปีนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการจัดการประมูลหมวดอักษร งย เงินทองมั่งคั่งธุรกิจยั่งยืนซึ่งแผ่นป้ายทะเบียนรถที่นำออกประมูลมีทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง หมายเลขเป็นแผ่นป้ายภาพกราฟิกพื้นแผ่นป้ายเป็นสัญลักษณ์และสื่อความหมายของจังหวัดเชียงใหม่ตามคำขวัญจังหวัดเชียงใหม่โดยสุเทพเป็นศรีประเพณีเป็นสง่าบุปชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงค์ สำหรับการเปิดประมูลเลขทะเบียนรถสวยรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนรถเก๋งในวันนี้เพียงช่วงเช้าก็ทำการประมูลไปมากถึง ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท โดยป้ายทะเบียนงยเก้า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 ทำยอดการประมูลไปมากถึง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบาท และการประมูลยังคงเพิ่มมูลค่าอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้รายได้จากการประมูลป้ายทะเบียนจะถูกนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนอกจากนี้รายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยยังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการใช้รถ สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราธินา รายงาน
ครับ วันนี้นะครับเป็นการประมูล ในหมวดเงินเยอะนะครับงองูยอยักษ์ ซึ่ง ทางกรมการขนส่งทางบกร่วมกับทาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้มีการจัด ประมูลครับในหมวดเนี้ยนะครับ จากการที่ได้สังเกตการนะครับ ก็เห็นว่า น่าจะมีการสู้ราคากันค่อนข้างสูงนะครับเรามีการประมูลทั้งในระบบออนไลน์และก็ออนไซต์ที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็เห็นว่า น่าจะทำลายสถิติของ หมวดที่ผ่านมาคืององูพอพานนะครับ ปีที่ผ่านครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่สามสิบห้าเราได้อยู่ที่ยี่สิบแปดล้านกว่าบาทนะเชื่อว่าครั้งนี้น่าจะ ทำลายสถิติ ของครั้งที่ผ่านมา ก็ เชื่อว่าทั้งชาวเชียงใหม่กับผู้ที่สนใจในหมวด งองูยอยักษ์เนี่ย ซึ่งเป็นหมวดที่มีความหมายที่ดีมากนะครับในเรื่องของ เงินทองมั่งคั่งนะงานธุรกิจยั่งยืนนะ ก็ ในรายได้ที่เกิดจากการประมูลในครั้งนี้ นำไปเข้าไปสู่กองทุนกปทครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในกิจการของเพื่อสังคมครับในการ รณรงค์ในเรื่องของ การ ใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเชื่อว่าการดำเนินงานการประมูลของผู้ที่มาประมูลในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญนะครับให้ คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับมีความปลอดภัยนะครับในการใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้นซึ่ง สถิติ ของการใช้รถใช้ถนนนะครับ การลดจำนวนอุบัติเหตุ จะลดลงครับถ้าเรา มีรายได้จากกองทุนเนี้ยไปหนุนเสริม ในงบประมาณของภาครัฐครับในการ ดำเนินกิจการ ดำเนิน กิจกรรมนะครับที่จะมาร่วมกัน รณรงค์นะครับในการ ใช้รถถนนให้ มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับทั้งในเรื่องของ การนำไปช่วย ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนด้วยครับรวมทั้งการไป พัฒนา นะในเรื่องของเยาวชนนะให้มี การใช้รถใช้ถนนที่ มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นการปลูกฝังจิตสำนึกการปลูกฝังความรู้ให้กับเยาวชนเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ ประเทศไทยเนี่ย มีการ ใช้รถ ให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายการมีถนนที่มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นก็